คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็เมื่อวานไม่ได้เจอกันเลยนะครับทุกคนช่วงนี้โอ้โหไม่อยากจะบอก ทำงานทั้งทุกเวลาก็ว่าได้มีเวลานอนแป๊บๆนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรมานะครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคก็เกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วทุน700นะปั่นไปก่อนทีนึงไหมเบ็ด5แล้วกันเบ็ดมีไหมมีนะครับ อ่ะ เอาเลิกเอาใช้ไปก่อนไม่ได้เล่นนานแล้วเอามาหรือเปล่าดอกแรก scatter เลยว่ะ ลองกลับมาแวะเยือนกันบ้างนะครับเกมพ่อมดนะครับเกมนี้อยู่ในค่าย PP นั่นเองนะทุกคน ซื้อไปเลย เมื่อกี้ดอกแรกเราปั่นเอาเลิกเอาชัยเฉยๆ <laughs> ก็มั่วๆไปถูๆไถๆสเน็กสเน็กฟิตฟิตไปครับทุกคน <laughs> มาเอาแบบ8แล้วกันเนาะเลือกแบบ8ครั้งก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า8รอบนี้จะเป็นยังไง สัญลักษณ์อะไรเอ่ยเป็นพิเศษ อะไรวะเนี่ยหัวใจเหรอไม่ใช่ รูปอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โหเต็มหน้า19โคตรถูก อะไรเนี่ย น้ำตาจะไหล อ๋อจะล็อกวายลืมไปแล้วนะอันนี้ <laughs> อันนี้แบบล็อกวายนะครับทุกคน แสดงว่าอีกอันนึงแบบว่า ยังไงอะลืม โอ้โหรอบสุดท้ายทุกคนเกือบรอบสุดท้ายเนาะโอเค แล้วก็เฮ้ย รอบสุดท้ายครับ เอาแล้ว เอาเฮ้ยทำไมไวมาเต็มเต็มดอกนี้หูย เซนสเตชันแนว เซนเซชันแนว5,000แตกครึ่งหมื่นเฉย โอ้ค้างเลย 5,500ครับทุกคนดอกสุดท้ายโคตรปัง เอาแล้วไง เอายังไงดีครับเนี่ยทุนเรามา700นะครับทุกคน ซื้ออีก700แล้วกันมามันไวไปหรือเปล่า กำลังแตกหรือเปล่าครับเนี่ย มาได้ยังไงไม่รู้ นานมากแล้วนะตอนนั้นก็ออกมาใหม่ๆแล้วก็ เล่นไปช่วงนั้นเล่นเยอะอยู่แต่ไม่ได้เล่นเลยมาเป็นเดือนแล้วนะครับเกมนี้ลองแวะเข้ามาดูเฉยๆไม่รู้จะเล่นเกมอะไร <laughs> โอเคซื้อ700เลยแล้วกัน 700พอดี เบ็ด7นะครับ จัดไป ยังไงเรายืนไว้ 5,000 แล้วกันนะครับทุกคน เราได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ นอกนั้นคือวัดใจต่อไป ถ้าได้เพิ่มก็คือดี ถ้าได้ไม่เพิ่มก็เอาแค่ 7,000 นั่นเอง เอ้ย เอาแค่ 5,000 นั่นเองนะครับทุกคน โคตรฟุกก็บอกเลย อ่ะ 8 รอบเหมือนเดิมนะ น่าจะเฮงนะครับช่วงนี้ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ก็น่าลองแบบ10บ้างเนาะ เผื่อจะเฮงเพิ่มขึ้นอีก ไม่เป็นไรเนาะ อย่าหลายใจนะครับ คำไหนคำนั้นเอาเลย ชอบไหนเอาอันนั้นเลยนะครับ โอ้ยมาได้ไงไม่รู้นะเมื่อกี้ ผมก็ลืมดูว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเปลี่ยนเป็น Y หรือเปล่า มาเต็มๆเลย อีก4ตัวได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน เล่นแตกแจกอีกนะครับ ตอนนี้ช่องเศรษฐีดูไบยังถูกงดลงคลิปอยู่นะครับ ทุกคนน่าจะใกล้ๆใกล้ๆแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ใกล้มากนะ <laughs> ไม่ใช่ มันน่าจะเกิน 2-3 วันอยู่นะครับ เซ็งเลย อ่ะ มาดิครับ ดอกนี้ เอ้า รางวัลไม่เยอะนะ โอ้โห ได้รอบที่แล้วรอบนี้ยังเค็ม จบไปที่ 53 ครับทุกคน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวปั่นเสร็จด้านหลังแล้วกันนะครับ อย่างสุดอะ แค่นี้ก็เอาแล้วทุกคนครึ่งหมื่น ทุนมาหลักร้อยนะครับ ถอนครึ่งหมื่น บอกเลย ปังสุดๆ ดอกสุดท้าย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะมาได้ขนาดนั้น ก็ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งได้รอบนี้นะครับ ที่มาแบบนี้นะ แบบ8หมุนนะ 33 สุดท้าย 73 21 74 28 ได้4รอบนะ ถ้าไม่ได้หน้าลายเพิ่มนะครับ โอเค ไปต่อ น่าจะได้แค่นี้หรือเปล่า เอาได้อีกหน่อย อีก6 เป็น 11 ครับ ไปดีครับผม โอเค ไม่ได้เพิ่มครับทุกคน เอาเป็นว่าพอเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลับมาแล้วได้เลย ได้เยอะด้วยนะรอบนี้นะครับทุกคน ถือว่าแตกหนักอยู่นะครับ กับสำหรับทุนอย่างนี้เนาะ ทุนเรามาแค่700 แต่เราแตก 5,000 นะครับทุกคน ก็เอายังไงดี เดี๋ยวเราค่อยไปเจอเกมหน้า เกมนี้เราเปิดบินได้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคน เมื่อวานไม่ได้เล่นวันนี้มาเฮงอีกแล้ว ยังได้เป็นต่อไปนะ ยังเป็นเศรษฐีได้ต่อไปนะครับเนี่ย เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบใจนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แล้วก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ บายครับ